จากที่เราได้เมาเรื่องศพท้ายรถกันไปแล้ว ตอนนี้ริชก็เลยอยากทำไขความลับนิยายกับริชลี่ และอย่างที่บอกนะคะ ริชน่ะชื่นชอบงานเขียนของคุณสรจักรมากๆ แล้วถ้าใครยังไม่รู้จักคุณสรจักรลอง search ขึ้นมาดูนะคะ ผลลัพธ์ น่าตกใจและน่าทึ่งเลยค่ะ เพราะว่าคุณสรจักรได้ฉายาว่าเป็นสตีเฟนคิงเมืองไทยเลยนะ ว้าวเนอะ คุณสรจักรคือนักเขียนที่ทำให้เราเชื่อในสิ่งหนึ่ง แล้วก็ตลบหลังเราในวินาทีสุดท้าย ว้าว ข้อแรก จุดเด่นที่ทำให้ศพท้ายรถไม่เหมือนใคร สิ่งที่ทำให้ศพท้ายรถแตกต่าง มีอยู่ 3 ข้อหลักๆค่ะ อันแรก การหักมุมที่เหนือความคาดหมาย นี่คือเอกลักษณ์ของคุณสรจักร เขามักจะพาเราดำดิ่งไปกับเรื่องราวที่ดูเหมือนจะเดินไปทิศทางเดียวแต่แล้วก็ ช็อก เพราะจุดจบของเรื่องจะพลิกกลับตาลปัตรโดยสิ้นเชิงชนิดที่เราต้องร้อง เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย มันคือความสนุกที่ทำให้เราต้องย้อนกลับไปอ่านซ้ำเพื่อหาว่า เราอะไปตกหลุมพรางเขาได้ตอนไหนอะโดนเขาหลอกมันตรงไหนล่ะเนาะ 2. บรรยากาศที่ชวนอึดอัดและลึกลับ คุณสรจักรสร้างบรรยากาศได้เก่งมากๆ ตั้งแต่เริ่มเรื่อง เราจะถูกโอบล้อมด้วยความลึกลับก่อน ตามด้วยความหวาดระแวงและความไม่ไว้วางใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆบีบหัวใจเรามากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดจบ มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ และนั่นล่ะค่ะ มันคือเสน่ห์ และอีกข้อ สะท้อนด้านมืดของมนุษย์ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ลึกซึ้งขึ้น มันไม่ใช่แค่มีแค่การหักมุมนะคะ แต่เป็นการเขียนตีแผ่ด้านมืดในจิตใจของมนุษย์ได้อย่างหมดเปลือก ไม่ว่าจะเป็นความโลภความแค้นความริษยา หรือแม้แต่ความคลั่งไคล้บางอย่าง ทำให้เราได้ฉุกคิดได้ว่ามนุษย์นี่มาซ้ำซ้อนและน่ากลัวจริงๆนะ ข้อ 2 ทำไมคุณสรจักรถึงเป็นเจ้าแห่งการหักมุม คำถามคือ คุณสรจักรทำได้อย่างไร ทำไมเขาถึงหลอกเราได้ขนาดนี้ คำตอบ ลิสคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ อันแรกเลย การให้ข้อมูลแบบจำกัด นักเขียนให้ข้อมูลกับเราเพียงพอที่จะทำให้เราปะติดปะต่อเรื่องราวในแบบที่เราคุ้นเคย แต่มันไม่ทั้งหมดค่ะ เพราะว่าข้อมูลสำคัญจะถูกกักไว้ และการที่ข้อมูลไม่ครบนี่แหละ กลายเป็นตัวพลิกเกมในตอนท้าย ต่อมาการสร้างตัวละครที่น่าสงสัย ตัวละครของคุณสรจักรมักจะมีความกำกวม ไม่ใช่คนดี 100% หรือว่าร้าย 100% ทำให้เราไม่สามารถเดาทางได้ถูก ถัดมาการใช้ประโยคสุดท้ายพลิกเรื่อง หลายครั้งที่การหักมุมของคุณสรจักรอยู่ในประโยคสุดท้ายจริงๆ มันเป็นเหมือนหมัดน็อก ที่ฮุกซะจนเรานั่งจุกกันไปเลย ใครที่ชอบเรื่องสั้นสืบสวนสอบสวน ที่จบแบบหักมุมสุดๆ งานเขียนที่กระชับไม่ยืดเยื้อแต่เต็มไปด้วยเนื้อหา งานเขียนที่ ริช ยกให้เป็นหนึ่งในดวงใจ และคนที่อยากจะลองท้าทายสมองของตัวเองว่าจะเดาตอนจบของคุณสรจักรถูกไหม แนะนำเล่มนี้นะคะ ใครที่เคยอ่านศพท้ายรถหรือผลงานอื่นๆของคุณสรจักรกันบ้างคะ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ว่าเรื่องไหนคือเรื่องที่คุณช็อกที่สุด และคุณคิดว่าคุณสรจักรเป็นเจ้าแห่งการหักมุมจริงไหม แล้วเล่มหน้าจะเป็นเรื่องไหน ตามไว้นะ ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ